สวัสดีค่ะ เพเมจากบ้านยาสัญญามียานะคะ วันนี้เพเมนะคะจะมาแชร์ประสบการณ์เนาะ แต่ไม่ใช่จากเพเมเองนะคะ เป็นจากเคสของคุณแม่เนาะ ซึ่งวันนี้ค่ะก็คือเหมือนมารีวิวประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ยา แต่ว่าไม่ใช่ยาแผนปัจจุบันนะคะ เป็นในเรื่องของตัวสมุนไพรแล้วก็อาหารเสริมนะคะ อย่างคลิปวันนี้ก็คือไม่ได้ระบุแบรนด์ไม่ระบุยี่ห้อนะคะ แต่ว่าเหมือนแค่มาชวนพูดคุยกันสำหรับใครที่มีปัญหาคล้ายๆแพคล้ายๆคุณแม่เพเมนะคะ เพราะว่าอย่างตัวเนี้ยค่ะมันเอ่อคุณสมบัติมันมีอยู่ แต่ว่าทางนี้เนี่ยในเรื่องของผลที่ได้หรือว่าอ่าการที่กินแล้วจะอาการดีขึ้นหรือแย่ลงอะค่ะ ก็เป็นผลที่ส่วนบุคคลเนาะ แต่ทางเนี้ยถ้าเราอะค่ะอยากลองหาตัวช่วยเนี่ย อาหารเสริมหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกี่ยวกับการบำรุงร่างกายมันก็จะช่วยแก้ปัญหาเราได้ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเอ่อจุดที่อยากแก้หรือว่าปัญหาสุขภาพที่แตกต่างกันนะคะอ่ะแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค <chuckles> ค่ะวันนี้ขอให้คุณแม่แชร์ประสบการณ์ให้หน่อยค่ะว่าของคุณแม่มีปัญหาอะไรบ้างตอนนี้อ่าหลักๆอืม
มีเข่า อ่า แล้วก็มีสลักเพชรข้างหลัง
โอเคเป็นมานานหรือยังคะ
เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
โอเคเคยกินยาอะไรมาบ้าง
อ๋อ กินหลายอย่างเลย
แก้ปวดกินไหม
กินค่ะ
โอเคแล้วสมุนไพรกินไหมคะหรืออาหารเสริมกินไหม
อา กินค่ะ
โอเคคุณแม่แชร์ให้หน่อยได้ไหมคะว่ากินแล้วแต่ละตัวรู้สึกยังไงบ้างและตอนเนี้ยตัวที่ใช้ล่าสุดคือตัวไหนเลย
อะฮะ ตัวไหนคะ?
อ่าหมายความว่าเช่นเคยกินยาแก้ปวดมาแล้วแล้วรู้สึกว่าผลที่ได้มันเป็นยังไงมันต้องกินตลอดไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกเรา
ไอ้ ไม่ตลอดนะคะ พอหายปวดก็จะหยุดกิน
อ่าแล้วเราโอเคไหมกับการที่ต้องกินยาแก้ปวดตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ไม่โอเคค่ะ
ทำไมทำไม
คือมันต้องกินบ่อย ๆ มันก็ไม่ดีต่อร่างกาย
อา
เลยหันมากินสมุนไพรดูมั่ง
อาค่ะ
เออ กินสมุนไพรก็ดีขึ้น วัน สอง วันก็ดีขึ้นค่ะ
โอเค
จากปวดหัวไหล่ก็ยกแขนขึ้นได้อะไรได้
อะฮะ
กินกับอาหารเสริม
อืม
ก็เรื่องหัวเข่า
อืม
ก็หายปวด
โอเคอาหารเสริมที่คุณแม่ทานอยู่ตอนนี้เป็นสูตรตัวไหนเอ่ย
เป็น Type ทู ค่ะ
คอลลาเจน Type ทูเนาะโอเคแล้วมีตัวพวกแคลเซียมหรือว่าอะไรเสริมด้วยไหม
ใช่ค่ะ อ๋อ แคลเซียมมีค่ะ
โอเคก็คือทานทานพร้อมกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคกินมานานหรือยังเอ่ยอย่างพวกตัว
เพิ่งกินได้ประมาณ สอง อาทิตย์ค่ะ
อา
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ
โอเคแล้ว
จากหัวเข่าที่เคยปวดมีเสียงก็ มันก็เริ่มดี ไม่ค่อยได้ยินเสียงแล้ว
อืมๆๆอืม
เริ่มดีขึ้นมากเลย
อืมแล้วถ้าเทียบระหว่างกินยากับกินสมุนไพรกินอาหารเสริมชอบตัวไหนมากที่สุด
ชอบอาหารเสริมค่ะ
ทำไมอะ <chuckles>
เพราะมันดีอะค่ะ คือมันหาย มันก็หายแบบหาย หายได้เยอะกว่า
โอเค
แบบกินยาปวดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาอีกค่ะ
อืมโอเคได้ แล้วแนวโน้มคือจะใช้อาหารเสริมต่อไหมคะ หรือว่าจะหยุดเลย
ใช้ค่ะ
โอเค
ใช้ตลอดค่ะ
โอเค ค่ะ นี่นะคะก็เป็นคลิปที่เพเมมาแชร์กันเนาะ ก็คือเป็น part ในส่วนของคุณแม่นะคะ ที่เพเมสรุปให้แล้วกันเนาะ ก็คือคุณแม่ค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อม มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเนาะ คือเคยกินยาแก้ปวดมาเยอะมากค่ะ แล้วทีเนี้ยก็เลยเหมือนมองหาตัวช่วยอื่นที่นอกจากตัวยาแก้ปวดเนาะ เพราะอย่างตัวยาพวกนี้ค่ะ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าถ้าเราทานระยะยาวหรือว่าทานเยอะๆ มันก็ส่งผลเสียต่อร่างกายเนาะ ก็เลยมองมาเป็นตัวของอาหารเสริมแล้วก็สมุนไพรนะคะ ถ้าอย่างอาหารเสริมที่เพเมพอแนะนำให้ได้เนาะสำหรับใครที่อยากจะหาเป็นตัวช่วยก็คือตัวเถาวัลย์เปรียงนะคะ ไม่ระบุยี่ห้อค่ะทุกคน แต่ขอแค่เป็นเถาวัลย์เปรียง แต่ทางนี้ก็ให้ดูโรคประจำตัวกับประวัติการแพ้ยาของทุกคนร่วมด้วยนะคะ ถ้าให้ดีก็คือให้เภสัชเช็คให้ก่อนการรับประทานเนาะ หรือว่าตัวยาอะไรที่ทานร่วมกัน แล้วก็ส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่พอจะช่วยได้นะคะ ก็คือเป็นพวกคอลลาเจน type ทูเนาะ แล้วก็เป็นตัวน้ำหล่อเลี้ยงข้อเข่าสำหรับบางเคส แล้วก็อาจจะเป็นพวกแคลเซียมนะคะ ณ ปัจจุบันที่บำรุงเรื่องเกี่ยวกับข้อแล้วก็กระดูกค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะ สำหรับใครที่ชอบประสบการณ์ดีๆ คอนเทนต์ดีๆ สาระด้านสุขภาพก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกดเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ บ้านยาสัญญามียาเนาะ หรือว่าเพลเมกระซิบ ขอบคุณค่ะ